ผักคะน้าลวกจากสวนคำใหญ่ๆ อืม ข้าวตองจากสวน ผักแพรวจากสวน <laughs> อ่าง ภูมิใจมีความสุข อืม หอม สวัสดีค่ะ สาวเดือนจะมาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้ะวันนี้สาวเดือนได้อะไรเป็นแต่แซ่บแต่นัวไป เป็นแต่แซ่บแต่นัวจ้ะสาวเดือนได้อันนี้ไหมจ้ะ ก้อยข้าวปุ้นใส่หมูยอหมูยอเส้นค่ะ บ่ค่ะกินกับแคบหมูลวกผัก คะน้าลวกจ้ะ ผักอันนี้ไหมจ้ะผักแพรวมาแต่สวนงามๆอุ้ยพี่น้องก็ดีใจก็ปลูกผักอันนี้ ขึ้น ผักขาวตอง มาแต่สวน สี่ก้านสี่ต้นสี่เหง้า ปลูกขึ้นได้ซั่นพยายามปลูกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่ามันบ่ขึ้น มีขึ้นอยู่หน่อยหนึ่งค่ะพี่น้องแต่ว่า เพิ่งได้เก็บรอบแรกนี่จ้ะมาจ้ะ หลังเลิกงานอย่าสร้างแมวเป่ากินก่อนเขาเพิ่นว่ามันจั่งบ่เป็นซางคือเก่าค่ะตามสเต็ป <laughs> มาจ้ะจด อืม โอ้ยนัว นัวแฮงนัวแซ่บนัวคัก ข้อยใส่อิหยังรู้บ่จ้ะ ข้อยใส่อันนี้แหม ปลาร้า น้ำปู ผงช็อกโกแลตอุ้ยนัวแซ่บหอม มาจ้ะคำใหญ่จ้ะสดๆ อืม อืม แล้วกระดาษเขาจ้ะ ครับ อืม กระดาษแต่เส้นข้าวปุ้นมันขาดค่ะ อืม อันเคยกินอ่ะ เบิดบ่เห็นมี แต่แซ่บนะ ถึงขาดแบบนี้แซ่บจ้ะ อืม ไว้ว่าบ่เป็นตาแซ่บแซ่บ มันก็คือข้าวปุ้นน่ะจ้ะแต่ว่ามันเป็นเส้นคือจั่งเส้นขาด มา แซ่บ อืมอืม ปลูกเองแซ่บ มีความสุข กับหมู กากหมู แก้เผ็ด อืมจ้ะอืมหอมจ้ะ ย่องเจ้าของปลูกเองแซ่บเองงาม อืม ทั้งสดทั้งลวก กันไงวะ อืมกรอบ ลวกขม นี่จ้ะ แต่ละคนหมัก ส่วนตัว ขม ข้อยสิไปเปลี่ยนเส้นอยู่จ้ะ ซื้อมาตั้งตองห่อ มันแซ่บอยู่จ้ะมันขาดอืมอืม มันเบิ่งบ่เป็นตาแซ่บเส้นสดบ้านเฮาน่ะ นึกออกปะ ผักแพรว ก้อยข้าวปุ้น ก้อยข้าวปุ้นซาวข้าวปุ้นว่าแบบ เราจะถนัดเอิ้น อืม คำนี้ไง อืม ห้ามบ่กินจ้ะ มาจากสวนผัก กัดคอสก็มาจากสวน ผักคะน้าลวกจากสวนค่ะไม่ไง อืม ข้าวตองจากสวน ผักแพรวจากสวน <laughs> อ่าง ภูมิใจมีความสุข หอมอุ๊ย ตกใจเบิด อืมเป็นไง คุณไหนปะ
Coucou.
อืม ไอ้ของเล่น ไอ้ของเล่น
Bonsoir, madame Cornichon.
Bonsoir.
Pinang!
พากันไปเที่ยวไสมาบุจ้ะ ไปทำงาน กองจ้อง
Oui. J'ai acheté à manger.
อืมมาไปคิวหรอ
Look, look.
ว้าว มันซื้ออันนั้นมาอย่าง
Why you send me to buy food when I'm hungry?
อืม Who send you? Yeah.
Hey, you eat all.
ว่าเมียบอกไปซื้อกับเขาวจะไม่ได้เราเจ้าของอยาก อืม
Kio coin, kio coin.
อ๋ออืมปลาทูหอม หอม
Kio coin.
หอมฝรั่งไม่เอาสิไม่เอาค่ะลูกไม่พอละ
Kio.
อ๋อ
Wa.
ไม่พอค่ะ กองต้องคะไปเที่ยวอืมกับป๊าป๊ากองต้องวันนี้อยู่กับพ่อ <laughs> พ่อเลี้ยงลูกย่าคอยอันไปไปหาหมู่แล้วก็ไปทำงาน บายเชียว C'est bien aujourd'hui?
Ça va, madame?
Avec elle?
Oh oui. On s'est bien amusé.
อยู่บ้านเลี้ยงลูก <laughs> ดีมาก พ่อที่ดีมาก เพราะว่าลวกมันขมอะเลยรู้สึกคือกัน Tu manges avec papa?
Hmm?
Hmm? Papa. She can eat with you or not? I cook her. ได้กิน บาร์บีคิว
No, if she can wait to eat.
หืม
I don't know if she can wait to eat.
อืมไม่ได้หิวข้าวอยู่บ่ลูก
No.
มันป้าฟ้าจะกินอะไรคะคือกว่าลาดอ่ะบักตัวปักยา ชอบ ที่ทำงานทำกับข้าวบ่แซ่บ บ่มีแฮงเฮ็ดงานเนาะ ก็เฮ็ดหยังให้ลูกค้าอืม พนักงานกิน แต่คนจม
Papa, tu sais, tu sais que mes, tous mes feutres, ils marchent plus très bien.
Non, mais t'as ceux de l'école, David.
Je peux pas les utiliser maintenant.
Non, tu peux pas les utiliser maintenant. Tu attends. Une fois que, t'es... que l'école a commencé, tu peux aussi. Après, il faut les ranger dans, dans la trousse pour aller à l'école, mais les feutres, ils sont même euh, peut-être même mieux.
For lunch cheese pasta
Hmm?
For lunch what cheese
Oui, pasta with tomato.
อะไร
In glass.
อะไรกินข้าวสวยบ่ลูก ครับ บ่ปากบ่ Where you buy this? Hmm? You buy where?
What? Intermarché. Because we went uh, there. She, she want to go in uh, park, Jardin Park. But, you know, it's not far. You go in the car, finish Megève, she sleep already. Then I, I take the, the road to go a bit not far, no? Then we went to the park.
อยากง่วงนอนซั่นบ่ลูก
And she sleep maybe
มื้อแลงสินอนบ่ล่ะ
ninety-five minutes, not more.
มื้อแลงสินอนบ่ล่ะ ไม่ต้องจ่าย
Je vais monter dans la voiture.
เอาไว้ ลูกก็หลับในรถผัวเขาว่าพากันไปเที่ยว คำนี้ขอไปเฮ็ดกับข้าวลูกก่อนเด้อ กลับมาเล็มใหม่ เอาละพี่น้องจ๋าสาวเดือนสิมาเล็มโตอุ้ยบ่เบิดเด้อ โอ้ย บ่เหลือเด้อ เว้าผิด เบิดอยู่เด้อจ้ะอืมข้อยสิไปหุงข้าวให้กับข้าวลูกก่อนเดี๋ยวสิมาลุยตัว ชมวิวบรรยากาศสวยๆนำอืม บ่ทิ่มค่ะมันแซ่บ <laughs> เอาละพี่น้องจ๋ามาคลิปนี้ของสาวเดือนสาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ